สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่อง Pigeon Mix นะครับ โดยวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกๆท่านไปทำความรู้จักกับ สิบ ฉากโหดหรือฉากตายสุดสยองที่ทหารโคลนต้องเจอนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ทหารโคลนส่วนใหญ่นั้นเกิดมาเพื่อต่อสู้เท่านั้นนะครับ การถูกยิงหรือการตายดูเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าทหารโคลนพวกนี้เกิดดวงซวยหรือตายแบบทหารโคลนปกติเขาไม่ตายกันนะครับ เพราะฉะนั้นทางผมนะครับจึงรวบรวมมาคร่าวๆประมาณถึง สิบ ฉากนะครับ ดังนั้นอย่ารอช้านะครับ เดี๋ยวคลิปนานเกิน มาเริ่มกันที่ฉากที่ สิบ นะครับผม การตายสุดสยองของทหารโคลนกองพันที่ สองหนึ่งสอง นะครับ ในภารกิจที่ซิตาเดล โดยฉากการตายนี้นะครับ เราจะได้เห็นฉากหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่านี่มันโหดมากๆเลยนะครับ ในระหว่างที่กองพันของโอบิวันเคโนบีนะครับกำลังหลบหนีผ่านช่องระบายอากาศบนฐานทัพซิตาเดลนะครับ แต่ในช่องระบายอากาศนะครับ ดันมีประตูรักษาความปลอดภัยนะครับ ที่กำลังปิดอย่างรวดเร็ว และในตอนนั้นนะครับ มีทหารคนคนหนึ่งนะครับกำลังปีนขึ้นไปนะครับ แต่แบบดันไม่ทันนะครับ ผมให้ทุกๆท่านเดานะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ให้ผมเดาว่าทหารคนนี้น่าจะไม่รอดนะครับ น่าจะแบบตัวขาดเลย
ประตูกันความปลอดภัยหนีไม่งั้นถูกตัดครึ่งตัวแน่ ไม่ไหวแล้ว
อู้ก็ก็นั่นแหละครับ ต่อมานะครับฉากที่ เก้า นะครับ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นของนักบินโคลนนะครับ ในสมรภูมิลิงโกวินดานะครับ ในระหว่างสมรภูมิลิงโกวินดานะครับ ทหารโคลนทัพนะครับ ได้สังหารนายพลเจไดทิปลานะครับ อย่างไม่ตั้งใจ เหตุเพราะชิปยับยั้งในหัวของทัพนะครับทำงานก่อนเวลาอันควรทำให้ต้องมีการส่งตัวทัพนะครับ ไปที่ดาวคามิโนนะครับ โดยใช้ยานขนส่งนะครับ แต่ดอยไฟแบ่งแยกนะครับ ได้ทำการโจมตีนะครับ และเราได้เห็นฉากการตายของนักบินนะครับ โดยพวกบัสดอย โดยพวกมันนะครับได้ทำการเจาะกระจกตรงห้องคนขับนะครับ ส่วนพวกนักบินนะครับก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากรอรับความตายนะครับ
เมเดเมเดศัตรูมาดักเล่นงานเรา มันต้องอ้อมมาทางด้านหลังเราแน่เราถูกโจมตี
ต่อมาฉากที่ แปด นะครับผม การตายสุดสยองของโคลนคอมมานโดนะครับ ในระหว่างยานขนส่งของฝ่ายแผนกวิทยาศาสตร์ขั้นสูงนะครับ รู้สึกว่าเหมือนยานลำนี้ขนเอเลี่ยนตัวหนึ่งมาด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ แต่เท่าที่ผมจำได้ในฉากนี้นะครับ ก็คือเอเลี่ยนตัวนี้น่าจะหลุดออกมานะครับ แล้วมันน่าจะฆ่าลูกเรือบนยานลำนี้หมดแล้ว และผมเดานะครับว่าบนยานเนี่ยน่าจะเหลือแค่โคลนคอมมานโดคนสุดท้ายนะครับ แล้วในระหว่างที่โคลนคอมมานโดคนนี้นะครับ ในระหว่างหนีนะครับ ให้ feel นี่แบบหนังสยองขวัญเอเลี่ยนเลยนะครับ แต่สุดท้ายนะครับโคลนคอมมานโดคนนี้นะครับ ก็ได้ถูกเอเลี่ยนตัวนี้ซอยจุไปนะครับ ต่อไปนะครับฉากที่เจ็ดนะครับผมการตายของ ARC Trooper โค้ดนะครับในฉากนี้นะครับอยู่ในช่วงยุทธการที่คามิโนนะครับในระหว่างที่ ARC Trooper โค้ดนะครับกำลังยิงตั้งรับกับพวก droid ที่กำลังโจมตีมานะครับนำโดยนายพลกีวัตนะครับ ARC Trooper โค้ดนะครับรวบรวมสติและความกล้าผู้การโค้ดนะครับกำลังจะเฉิดแต่โดนคุมกำเนิดโดยอาซาร์เวนเทสนะครับ ต่อมาฉากที่หกนะครับผมในฉากที่ทหารโคลนนะครับต่อสู้กับดาร์คมอลนะครับเรียกได้ว่านะครับฉากนี้นี่มอลนี่โหดมากเลยนะครับมอลในใช้ Force แบบยังโหดเลยครับนี่ขนาดดาร์คมอลไม่มีดาบ lightsaber นะครับเนี่ยดาร์คมอลนะครับใช้ Force นะครับดึงผนังของยานนะครับมาเป็นโล่และเป็นอาวุธในเวลาเดียวกันนะครับดาร์คมอลนะครับเริ่มจากการใช้ Force นะครับดึงผนังยานนะครับมาเป็นโล่ป้องกันนะครับ แล้วจึงใช้ Force นะครับหมุนควงพุ่งไปตัดคอแบบสวยๆนะครับและล่อนไปตัดหัวโคนขาดแบบงามๆนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรียกได้ว่า peak สุดผมนี่รู้สึกเสียวแขนเลยนะครับในระหว่างที่ทหารโคลนนะครับกำลังล่าถอยไปที่ประตูนะครับและประตูนะครับค่อยๆปิดอย่างช้าๆดาร์คมอลนะครับจึงใช้ Force นะครับดึงแขนเอาไว้นะครับทำให้แบบแขนนะครับอยู่ตรงระหว่างประตูที่กำลังจะปิดนะครับก็นั่นแหละแขนขาดแน่นอน
Bridge is down! Maul's advancing toward the main hangar! You must seal the blast doors. Stop his advance! Seal the blast door! Now! Trooper, did you seal the doors? Trooper, if you read this, seal the door. We want to redirect his approach. Over.
ต่อไปฉากที่ห้านะครับผมการตายของทหารโคลนบนฐานแทนทิสนะครับในช่วงตอนจบของซีรีส์ Bad Batch นะครับพวกเอิ่มโคลนนักโทษนะครับได้หนีออกมาช่วยเอ็กโคนะครับในการต่อสู้กับเหล่าโคลน X หรือพวกโคลน assassin นั่นแหละครับเราจะได้เห็นฉากการตายของพวกทหารโคลนนะครับไม่ว่าจะถูกยิงหรือถูกแทงหรือโดนลมควันด้วยนะครับเรียกได้ว่านี่ตายกันเป็นว่าเล่นเลยครับตายกันเป็นว่าเล่นนี่ผมก็รวมถึงพวกโคลน assassin ด้วยนะครับโดนยิงกันแบบโอ้โหพรุนบางคนนี่โดนเลเกอร์นะครับจับทุ่มทะลุกำแพงเลยนะครับ ต่อมาฉากที่สี่นะครับ เป็นฉากการตายของ ซี เอ็กซ์ ทู นะครับ ในฉากนี้นะครับ Hunter Crosshair และ Wrecker นะครับ ได้หลุดจากการล็อกตัวแล้วนะครับ แล้วด้วยที่ความเพิ่งหลุดมานะครับ Hunter ในก็มีอาการมึนงงอยู่นะครับ Hunter นะครับจึงหยิบหอกไฟฟ้าขึ้นมานะครับ เพื่อไว้ป้องกันตัว โคลน X นะครับเห็นอย่างนั้น จึงพยายามที่จะยิง Hunter จากข้างหลังนะครับ แต่ Crosshair นะครับก็มาเตะสกัดได้ทันนะครับทำให้ Hunter นะครับไหวตัวทัน Hunter นะครับจึงจัดการปาหอกเสียบทะลุตัว ซี เอ็กซ์ ทู นะครับ ตัวนี้กระเด็นติดกำแพงเลยนะครับ ต่อมาฉากที่สามนะครับผม การตายของทหารโคลนโดยนายพลกีวัตนะครับ ในฉากนี้นะครับนายพลกีวัตนะครับได้ทำการบุกยานของโอบิวันเคโนบีนะครับนายพลกีวัตนะครับได้ลุยฝ่าทหารโคลนโดยใช้เท้านะครับอันทรงพลังเนี่ยหนีบคอของทหารโคลนนะครับแล้วจับเหยียบคอไว้บนพื้นนะครับหลังจากเจอโอบิวันนะครับแล้วพูดเจอโลเคโนบีจึงจัดการกระทืบเท้าลงไปที่ทหารโคลนนะครับผมเดาว่าน่าจะเละ ต่อมาฉากที่สองนะครับผมในฉากการต่อสู้ระหว่างทหารโคลนกับนายพลปองคิวนะครับอือหือได้ยินชื่อก็สยองแล้ว ในฉากที่ทหารโคลนนะครับจับได้นะครับว่านายพลปองเคลนะครับเป็นสายให้ฝ่ายขบวนการแบ่งแยกนะครับนายพลปองเคลนะครับใช้ดาบ lightsaber ของเขาเนี่ยฟาดไปที่ทหารนะครับตายกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับแต่ผมว่านะครับโดนดาบฟันที่ผมว่าไม่โหดเท่าไหร่นะครับไม่เท่าฉากที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับในฉากนี้นะครับนายพลปองเคลนะครับกระโดดลงมานะครับจับทหารคนคนหนึ่งนะครับนี่แบบจับหักหลังเลยนะครับคือแบบทรยศหักหลังไม่พอนะครับยังจะไปหักหลังจริงๆเขาอีกนะครับเรียกได้ว่านี่เสียงนี่ดังกรึบเลยนะครับ
ข้าหลอกใช้เจ้า
จับเขา
<laughs>
ต่อมาฉากสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าฉากนี้เป็นฉากที่ผมแบบดูครั้งแรกนี่ตกใจมากเลยนะครับ ไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นกับตัวละครที่เรารักนะครับ นั่นก็คือฉากที่คอสแฮร์นะครับโดน ซี เอ็กซ์ ทู นะครับตัดมือนะครับ จะบอกว่านะครับ ซี เอ็กซ์ ทู ฉากนี้จริงๆก็แอบเท่อยู่นะครับ แต่ในความเท่ก็แฝงด้วยความโหดนะครับ
แกควรที่จะระวังมือข้างที่แกถนัดมากกว่านี้หน่อยนะ
และนี่ก็คือ สิบ ฉากที่ผมได้ทำการรวบรวมมานะครับ และผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายฉากนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึง เอาเป็นว่าถ้าอยากดู part ต่อไปนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปทำความรู้จัก สิบ ฉากสุดโหดสุดสยองที่ทหารโคลนต้องเจอนะครับ ถ้าหากทุกๆท่านชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมครับ